เมื่อวานก็ส่องพระหางหมากไป ก็นึกถึงพระคำข้าว พระคำข้าวก็ น่าอยู่จะมีอยู่ประมาณ500กว่าองค์ เลยมาส่องแล้วก็แยก องค์ที่ดูพิเศษพิเศษ อย่างองค์เนี้ย เป็น ปุยเนี่ยทั่วองค์พระท่านนะผมก็ เคยเช่ามา 10,000 บาทจากน้องเบียร์ เพื่อจะมาคู่กับเนี่ยพระหางหมากผมที่มีลักษณะ เป็นแบบนี้อันนี้เก็บไว้ตั้งนานละไม่ได้ไปทำอะไรนะท่านเป็นของท่านเอง แล้วก็มาดูนี่ อันนี้ของตัวเองที่มีอยู่ นะก็ อันนี้ก็ พอดีโทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีมากมั้ง ก็อันนี้ก็ปุยอยู่นะ อันปุยองค์ปุยเก็บไว้600 องค์มีปุยประมาณ8 องค์ แต่ยังไม่ ปุยมากเท่ากับ องค์ที่ซื้อมาจากน้องเบียร์ที่ราคา 10,000 บาท ก็ลองดูแล้วกันครับก็ เผื่อใครมีองค์นี้ก็ ผมก็ไม่โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีหรือไงไม่รู้มัน ไม่ค่อยชัดเลย ไม่รู้เห็นกัน เวลาไปเห็นกันจริงๆมันจะเป็นไงนะ ก็ลองดูไปครับ มีทั้งหมด รวมที่ซื้อน้องเบียร์มาด้วยก็9 องค์แต่นี่ปุยหมด ที่เบิร์นเป็นคนชอบพระ ที่มีปุยเพราะเคยเห็นตอน พระศพหลวงพ่อที่ตอนท่านมรณภาพใหม่ๆอ่ะ ก็ขึ้นมาเป็นลักษณะแบบนี้นี่ก็ปุย เป็นปุยเป็นขุยบางคนก็ บอกเป็นแป้งนะอันนี้มีอยู่8 องค์ แต่โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีมั้ง ซูมหรืออะไรไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยชัด ทำไงอ่ะ ไม่เป็นไรลองดูไปนะเดี๋ยว คราวหน้าอาจจะถ่ายไว้ใหม่ยังไงก็แยกไว้นะ องค์นี้ก็ปุย มันจะทำยังไงมันจะโฟกัสให้เองไหมเนี่ย ผมก็ทำไม่เป็นด้วยเนี่ย ก็เนี่ยปุยพอได้พอปุยจริงๆมีหลายองค์แต่ปุยไม่เท่าพวกนี้พวก ทั้ง8 องค์นี่ องค์นี้ก็ปุยเขาไม่กล้าจับไม่กล้า ผมก็ไม่อยากจะเอามือไปจับไม่อยากจะไป แกะพลาสติกเลย ความปุยขององค์พระท่าน ก็ชอบลักษณะนี้ไม่ได้ ชอบพระคมอะไรเพราะว่าความปุยมันแสดงถึงความพิเศษขององค์พระและแท้แน่นอน นะเกิดขึ้นเอง โอเคครับสวัสดีครับ